เนี่ยกระจก เมกะเฟรม เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันเมกะเฟรมช่วงล่างใหม่ All New Triton ใหญ่ขึ้น แข็งแกร่ง เฮ้ย แข็งแกร่ง เอ้ย ถูกแล้ว น้ำหนักเบา ช่วงล่างใหม่ไม่พอ มีระบบกันสะเทือนทั้งหน้าและหลังใหม่ กันสะเทือนได้ดีขึ้น กระบะใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นบรรทุกของได้เยอะขึ้น 13 ลัง ขับ 4 แบบ full time ด้วย 7 Drive Mode เผื่อบ้านใครหิมะตก ขับได้นะ ไม่ลื่น เครื่องยนต์ใหม่ Hyper Power 2.5 VG Turbo ประหยัดน้ำมันเพียง 14.5 กิโลลิตร ใครไม่เชื่อประหยัดน้ำมัน หรือใครทำได้มากกว่านี้ มาซื้อและไปทดลองขับ แต่ถ้าง่ายๆ ทดลองขับก่อนแล้วค่อยซื้อ